วันนี้แม่จะมารีวิวนิสัยสองหมาของแม่นะคะ เริ่มจากมิลินกันเลย มิลินเป็นสุนัขเพศเมีย สายพันธุ์ลาบราดอร์ อายุหนึ่งปีแปดเดือนค่ะ คุณแม่ไปรับน้องมาตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า วัน นิสัยของมิลินไม่ต่างอะไรกับที่เขาเขียนไว้ในตำราเลยค่ะทุกคน ร่าเริง เป็นมิตร อ่อนโยน กินเก่งมาก อดทนก็เก่งด้วยนะคะ อดทนยังไงรู้ไหมคะ ร้อนก็ไม่ร้อง เจ็บก็ไม่ร้อง น้องชอบเอาอกเอาใจเจ้าของ มีความฉลาดเป็นเลิศเลยค่ะ ชอบเห่ามากเลยนะคะ แต่แม่ว่าถึงแม้ว่าน้องอาจจะเห่าเก่งแค่ไหน มันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะทุกคนของมิลินก็คือ
ข้อดี
มิลินฝึกง่าย ฉลาด ข้อเสีย ชอบกัดชอบแทะสิ่งของชอบทำหูตึงด้วยนะคะ
และ
ส่วนเลอา เลอาเป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพริ์ดแม่ไปรับน้องมาตั้งแต่อายุ สามสิบแปด วัน เลอาก็มีนิสัยเหมือนที่เขาเขียนไว้ในตำราเป๊ะเลยค่ะทุกคนความจงรักภักดีเจ้าของหวงเจ้าของ
มี
แต่เขาเฝ้าบ้านได้ดีมากนะคะ เห่าคนแปลกหน้า แม้แต่รถผ่านหน้าบ้านเขายังเห่าเลย
ที่สำคัญน่าดู
เอาเห็นหุ่นเห็นหน้าเขาก็กลัวแล้วค่ะ
แม่ค่ะ
เคยอ่านเจอนะคะ เห็นเขาบอกว่าสุนัขพันธุ์นี้เป็นนักพูด ฟังไม่ผิดค่ะ เลอา พูดมาก เบื่อก็เห่า หิวก็เห่า ปวดหนักปวดเบาเห่าหมด ปลุกแม่ตีห้าเป๊ะ เขาตรงกว่านาฬิกาอีกนะคะลาบราดอร์นี่อาศัยเยอรมันเชพเพริ์ดเลยล่ะตรงนี้
รับ
เวลาหิวเขาก็จะบอกมิลินก็จะได้ผลพลอยได้ว่าเออ
แม่
เลอาบอกไปแล้ว นิสัยที่เหมือนกันของสองหมานี้นะคะ คือน้องจะขี้อ้อนมาก ชิงความเป็นจ่าฝูง ต่างก็อยากได้ความรักจากเจ้าของ ไม่มีใครยอมใครค่ะ ขี้เล่น เลอาจะเฉลียวฉลาดไหวพริบดี เรียนรู้เร็ว ทำตามคำสั่ง ส่วนนิสัยของมิลิน เขาจะค่อนข้าง introvert เขาจะไม่ได้สนใจคำสั่ง ต่อให้เราสั่งตอนนี้ถ้าเขาไม่อยากทำ เขาก็จะไม่ทำ แต่ถามว่าเขาทำได้ไหม พอคุณแม่มาบอกทีหลัง เขาก็ทำได้ค่ะทุกคน สรุปว่าสุนัขสองสายพันธุ์นี้เก่งพอๆกันเลยค่ะ ฉลาดมาก อยู่ที่ความชอบของผู้เลี้ยงนะคะ สำหรับคุณแม่ถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่ง รักพี่เสียดายน้องเลยล่ะค่ะ สุนัขสองสายพันธุ์นี้ หวงของ หวงบ้าน หวงเจ้าของที่สุดพอๆกันเลยนะคะ แต่ว่ามิลินเนี่ย เวลาเขาเห่า คนมาเห็นแล้วเขาหัวเราะ เขาชอบใจ แม่ก็เลยบอกว่าพี่มิลินไม่ควรจะเฝ้าบ้าน เพราะว่าพี่มิลินน่ารัก ส่วนเลอา เลอาเขาไม่ดุนะคะ เข้าใจดี แต่ด้วยรูปลักษณ์ของเขา ใครเห็นเขาก็กลัวค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพ เลอาเขาก็จะมีตั้งแต่คุณแม่เลี้ยงมานะคะ ปีกว่า เลอาเขาจะมีเรื่องพยาธิเม็ดเลือด เพราะว่าตอนนั้นเลอาเขาดื้อเขาไม่ชอบอยู่ในในกรงอะค่ะ คุณแม่ก็ปล่อยเขาพอปล่อยปุ๊บยุงกัดค่ะทุกคน พอยุงกัดปุ๊บน้องจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพทันที คุณแม่เลยต้องบังคับให้เข้ากรงและกางมุ้งนะคะ ส่วนมิลิน มิลินเขาจะมีนิสัยที่เขาชอบกลั้นฉี่ พอกลั้นฉี่เสร็จแล้ว เขาก็จะเป็น ฉี่เป็นเลือดนะคะ ตรงนี้โหจะบอกว่าสองตัวนี้นะคะ เข้าโรงพยาบาลทีนี่หมดเงินเยอะมาก หลักหมื่นเลย ไม่ใช่แค่ว่าเราจะดูแลเขาแค่เลี้ยงเอาอาหารเลี้ยงนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพพาไปพบหมอประจำ แล้วก็คอยดูเรื่องอาหารการกินเรื่องขับถ่ายเขาอย่างเงี้ยค่ะ คอยดูแลเรื่องความผิดปกติของเขา เพราะบางทีเขาบอกเราไม่ได้ เราต้องหมั่นสังเกตเองนะคะ การเลี้ยงสุนัขสองสายพันธุ์ แม่ว่ามันก็มีความแตกต่างคนละแบบ แต่ถามว่าฮิวใจน่ารักทำให้เรายิ้มได้ทุกวันได้ทั้งสองสายพันธุ์เลยค่ะ แต่ เลอาเขาจะค่อนข้างแรงนะคะ คุณแม่เนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดี เวลาเล่นกับเขาทีต้องระวัง เพราะเขาอาจจะเล่นแรง ส่วนมิลินเขาจะอ่อนโยนมากๆค่ะ มิลินนี่เขาจะ สงสารแม่เนาะเขาจะเล่นกับแม่เบาเบาๆแต่เลอาเขาไม่รู้ว่า เล่นได้ขนาดไหนเขาจะออกแรงเลยสำหรับคนที่กำลังมองหา แล้วก็คิดว่า เอ๊ะระหว่างสองสายพันธุ์ที่ชอบทั้งสองเลย เราจะเลี้ยงสายพันธุ์ไหนดี ถ้าสุขภาพเจ้าของแข็งแรงดี มีแรงที่จะจัดการกับน้อง เยอรมันเชพเพิร์ดก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ แต่ถ้าสุขภาพร่างกายเจ้าของไม่แข็งแรง อยากเลี้ยงเพื่อฮิวใจ เพื่อให้เราได้ยิ้มได้มีเพื่อนคุย แนะนำเป็นลาบราดอร์ค่ะ แต่คุณแม่นะคะ มีทั้งสอง หืมคุณแม่ก็คูณสองคูณสามไปเลยค่ะ พ่อพ่อแม่แม่บ้านไหนเลี้ยงสุนัขสองสายพันธุ์นี้อยู่ เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะว่านิสัยจะเหมือนสองแสบของแม่หรือเปล่า ใดๆคือ เราเลี้ยงเราก็รักนะคะ มันหิวใจได้ดีทีเดียวเลย เดี๋ยวคุณแม่จะทำคลิปนิสัยละเอียดละเอียดของน้อง แบ่งเป็นแต่ละตัวให้ชมอีกครั้ง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หากชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ